รถกระบะคันนี้นะครับเป็นรุ่น XLS นะครับราคาค่าตัวเนี่ยไม่ข้าม 1 ล้านบาท แต่ได้ออปชั่นตกแต่งเนี่ยแรงขนาดนี้นะครับรุ่นที่อีกหนึ่งคันนะครับกับรุ่น Ranger XLS นะครับกับชุดแต่งเหล็กรอบคันนะครับไปดูว่าโปรโมชั่นร้อนแรงขนาดนี้นะครับลูกค้าได้ออปชั่นชุดแต่งอะไรบ้างนะครับเราไปรับชมกันเลย คันนี้เปลี่ยนกระจังด้านหน้านะครับเป็นตัว Victor V2 ใส่โลโก้ม้าเป็นสีทองนะครับแล้วก็ใส่ตัวคลิปนะครับตัวกระจังเนี่ยเป็นเส้นสีแดงนะครับตัวนี้เป็นกระจังตัว V2 นะครับเป็นรุ่นใหม่ทรงสวยนะครับเป็นดำเงาด้วยนะครับสกู๊ปฝากระโปรงด้านบนนะครับเป็นสกู๊ปทรงฟิตนะครับปั๊มเป็นตัวม้า แล้วก็ paint ม้าเป็นสีแดงนะครับทำเป็นเขี้ยวแดงนะครับสำหรับตัวนี้ทำเป็นคู่สีตัวรถเลย ตัวนี้รถเป็นสีเทาดำนะครับใส่ชุดครอบไฟให้นะครับแล้วก็กันชนด้านล่าง เป็นกันชนเหล็ก Outlander นะครับตัวนี้ต้องบอกว่าโคตรฮิตนะครับแล้วก็ตอนนี้นะครับกระแส Outlander มาแรงมากนะครับในชุดกันชนเหล็กนะครับแล้วก็อกด้านล่างนะครับตัวนี้ทำเป็นอกสีแดงให้ เพราะว่าคอนเซปต์รถคันนี้ของลูกค้าเนี่ยต้องการรถที่เป็นสีดำตัดด้วยสีแดงนะครับอันนี้เราตามใจลูกค้าทำตามคอนเซปต์เลยนะครับตัวนี้โป่งล้อเราเลือกโป่งล้อขนาด 6 นิ้วนะครับตัวนี้เป็นโป่งล้อนะครับเป็นสีดำด้านแล้วก็มีตัวหมุดด้วยนะครับตัวนี้ก็เพิ่มความแข็งแกร่งนะครับมีรายละเอียดเนี่ยเป็นหมุดมันก็ดูเท่นะครับดูเข้าชุดกับการแต่งรถที่เป็นแบบออฟโรดแบบนี้นะครับมาในส่วนของตัวล้อแม็กนะครับล้อแม็กนะครับเราเลือกล้อแม็กนะครับแบรนด์ Oasis นะครับตัวนี้ต้องบอกว่ายี่ห้อนี้นะครับลายกระแสเนี่ยเยอะมากๆเลยนะครับแล้วก็ตัวลายเนี่ยใช้ชื่อลายว่า Marvel Fly นะครับสำหรับตัวนี้นะครับเป็นล้อแม็กขนาด 20 นิ้วนะครับเห็นทรงล่ำๆอย่างนี้นะครับมิติของล้อแม็กเนี่ยเป็นออฟศูนย์นะแต่เป็นขนาดล้อแม็ก 20 นิ้วนะครับ fitting ตัวรถเนี่ยสวยแบบลงตัวเลยนะครับแล้วก็รายละเอียดของสีเนี่ยเป็นสีแบบดำเงานะครับแล้วก็คลิปแดงด้วยนะครับแล้วก็โลโก้เขาเนี่ยชัดๆเลยนะครับปั๊มแบบนี้สวยงามมากนะครับแล้วก็มีการกลึงนะครับคำว่า Oasis เนี่ยที่ขอบของล้อแม็กด้วยนะครับแล้วก็ก้านเนี่ยมียุบเข้าไปนะครับแล้วก็มีดึงออกมาตัวนี้ต้องบอกว่ามิติของตัวล้อแม็กเนี่ยสวยมากๆเลยนะครับสำหรับตัวนี้นะครับนอกจากความสวยนะครับตัวล้อแม็กยังมีรับประกันนะครับตัวสีเนี่ย3ปีนะครับเห็นสีสวยๆแบบนี้นะครับในส่วนของโครงสร้างนะครับรับประกันตัวโครงสร้างล้อแม็ก5ปีนะครับแต่ต้องบอกว่าเงื่อนไขการรับประกันเนี่ยจะไม่เกี่ยวกับการใช้งานที่ผิดประเภทนะครับหรือว่าลูกค้าไปเกิดอุบัติเหตุ อันนี้จะอยู่นอกเหนือเงื่อนไขการรับประกันนะครับแต่นอกเหนือจากนั้นนะครับรับประกันแบบดีเยี่ยมเลยครับตัวยางเราเลือกใช้ยางนะครับเป็นดีเซนติกนะครับแล้วก็เป็น all terrain นะครับเป็นตัวนี้เป็นยาง AT นะครับ wall size สวยๆดอกก็สวยนะครับแล้วก็ดีเซนติกเงียบมากนะครับตอนนี้ต้องบอกเลยนะครับแล้วก็ใส่ปีกนกของแบรนด์โยกนะครับรถมีการจัดทรงนะครับดีดตัวรถขึ้น 2 นิ้วนะครับปีกนกเป็นส่วนสำคัญนะครับต้องเปลี่ยนนะครับแล้วก็เหล็ก torsion bar นะครับเราเปลี่ยนให้ลูกค้าด้วยนะครับสำหรับตัวนี้นะครับลายของตัวรถนะครับเราเลือกเป็นลายม้านะครับสีแดงเลยนะครับตัวนี้ลายแบบจัดเต็มเต็มคันไปเลยนะครับในส่วนของราวหลังคาด้านบนนะครับเราใส่เป็นราวหลังคาให้ด้วยนะครับเป็นทรงยกสวยงามนะครับส่วนบันไดนะครับตัวนี้เป็นบันไดเหล็กนะครับตัวนี้ทำเป็นสีดำแดงเช่นเดียวกันนะครับตัวนี้ก็จะมีไฟ LED เวลาเราเปิดประตูด้วยอันนี้ต้องบอกว่าสวยเท่นะครับลงตัวนะครับออฟโรดจริงๆ ตัวนี้ใช้งานได้จริงด้วยนะครับ โล sport bar ด้านบนนะครับ ตัวนี้เราใส่เป็นตัว Outlander Outlander ทั้งคันเลย ตัวนี้ยกเซตไปเลยนะครับ พร้อมกับตัวกันชนท้ายนะครับ ตัวนี้ก็เป็นกันชนเหล็กนะครับ ตัวนี้ต้องบอกว่าเท่ มีหมุดลากเรือด้วยนะครับ กาบฝาท้ายกันบ้างนะครับกาบฝาท้ายเนี่ยกาบฟอนต์ FORD ตัวนี้เลือกเป็นงานเว้าโลโก้ ตัวนี้กล้องก็จะเห็นชัดหน่อยนะครับ จะไม่มีมิติของตัวฝาท้ายเนี่ยมาบังด้วยนะครับ แล้วก็อะคริลิกคำว่า Ranger นะครับ เลือกสีแดงตามคอนเซ็ปต์ลูกค้าเลยนะครับ รถกระบะคันนี้นะครับเป็นรุ่น XLS นะครับ ราคาค่าตัวเนี่ยไม่ข้าม 1 ล้านบาท แต่ได้ออปชั่นตกแต่งเนี่ยแรงขนาดนี้นะครับ ใครที่ชอบฟังก์ชันแบบนี้นะครับ มาดูเลยครับ ตัวนี้เหมาะกับคุณแล้วนะครับ นอกจากออปชั่นจะจัดเต็มนะครับ ภายในเนี่ยต้องบอกว่าหรูหรามาก เดี๋ยวผมให้ดูภายในนิดนึงนะครับ ตัวนี้มีจอด้วยพวงมาลัยไฟฟ้านะครับ แล้วก็นี่เบาะหนังจากโรงงานนะครับ ตัวคอนโซลนะครับเก็บเป็นสีแบบสีดำเนี่ยแบบหรูๆเลยนะครับ ความหรูหราแบบนี้นะครับกับงบประมาณแบบนี้นะครับ ใครที่ชอบนะครับ คลิกหน้าโปรไฟล์หาเซลล์เอิร์นเลยนะครับ มีโปรโมชั่นดีๆนะครับ พร้อมเสิร์ฟถึงมือคุณนะครับ คลิกหน้าโปรไฟล์เรียกหาเซลล์เอิร์นครับ ยินดีบริการ สวัสดีครับ